อุ๊ยของลดราคา กาแฟเหลือห้าสิบบาทเอง เดี๋ยวซื้อไปชิมดีกว่า แม่ค้ากาแฟที่ซื้อไปน่ะ ขอคืนได้ไหม
อุ๊ยแกะแบบนี้แล้วอ่ะคืนไม่ได้หรอก
แต่มันไม่อร่อยอ่ะ กินไม่ได้เลย
ก็ลูกค้าซื้อไปแล้วอ่ะ กินไม่ได้มันก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบของร้านนะ
พูดแบบนี้ปัดความรับผิดชอบเหรอ ก็เห็นในโฆษณาเยอะแยะ ไม่พอใจยินดีคืนเงิน
แต่ร้านเราอ่ะ ก็ไม่เคยบอกนะว่าไม่พอใจยินดีคืนเงิน ไปได้ยินที่ไหนมา
ก็มันกินไม่ได้ มันไม่อร่อย คืนเงินให้เถอะ
คืนไม่ได้ค่ะ แกะแล้ว
แกะแล้วก็เอาไปขายแบบซองสี่ซองห้าบาทสิบบาทมันก็ขายได้
โอ๊ยเอางี้ เจ๊ให้ฝากวางขายแล้วกัน
เอาแล้วฉันจะได้เงินคืนตอนไหนล่ะ
ขายหมดตอนไหนก็มาเอาเงินตอนนั้นล่ะค่ะ
โอ๊ย นาน ไม่รู้ตอนไหนจะขายหมด
นี่เจ๊ใจดีสุดๆแล้วนะ ไม่มีร้านไหนอ่ะเขารับคืนหรอก
อุ๊ยเสียเวลา ไม่รู้ตอนไหนจะขายหมด ฉันไปทนกินต่อก็ได้
อืมจ้า
จะบอกนะว่าล้างจะหน้าไม่อาบน้ำอีกแล้ว
โอ๊ยไปโรงเรียนก็ขี้เกียจจะตายอยู่แล้ว ยังจะให้อาบน้ำอีก
น้ำก็ไม่อาบไม่คิดเลยว่าเพื่อนเขาอยู่ใกล้เขาจะเหม็นน่ะสกปรก
หืม มอยเจอไรเซอร์ The Original ทาแล้วผิวชุ่มชื้นมาก
ครีมเนี่ยใช้ให้มันประหยัดหน่อย ถ้ามันหมดไม่มีเงินซื้อให้แล้วนะ อีกหลายวันกว่าจะสิ้นเดือน เอาเงินไปโรงเรียน
หนูไม่เอาห้าสิบหนูจะเอาสองร้อยทำไมแม่เป็นแม่บ้านด้วย เงินก็น้อยอายคน
ก็อาชีพแม่บ้านไม่ใช่เหรอที่เลี้ยงแกมาจนโตเนี่ย
แม่จอดตรงนี้แหละ จอดตรงนี้แหละ จอดเลย จอดเลย
มาเดี๋ยวผมอยู่ในแม่จัดให้ไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวคนอื่นมาเห็น
ชมพู่
นิวเธอมานั่งอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
เราก็มานั่งรอเธอตั้งนานแล้วแหละ
ฮะ
ว่าแต่ใครมาส่งเธอหรอ เมื่อกี้เรามัวนั่งเล่นโทรศัพท์อะเลยไม่ทันมอง
มามีมาส่ง
หรอ ไหนอะตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันเรายังไม่เคยเจอหมามีเธอเลย
ช่วงนี้ธุรกิจยุ่งมาก มามีต้องกลับไปดูลูกน้องน่ะ นี่นิว เธอรู้ไหมปิดเทอมนี้เราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ มามีจะให้ฉันไปเรียนซัมเมอร์ที่เมกา
โห ป้าพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ยังไม่เข้าเรียนเหรอคะสาวๆ
กำลังจะ
ไป ไปได้แล้ว ผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ่ะทำไมหล่อจัง
คนนี้เป็นรุ่นพี่ที่ย้ายมาใหม่อ่ะ ชื่อมิทีน
พี่มิทีนเหรอ
เขาเรียนว่ายน้ำที่เดียวกับเราด้วยนะ พี่เขาอ่ะว่ายน้ำเก่งมากเลยเธอ
โห ใส่ชุดว่ายน้ำคงหล่อน่าดู
ว่าแต่ช่วงนี้หน้าเธอดูเนียนมากเลยนะ เธอใช้อะไรหรอ
นี่ฉันใช้ตัวนี้ The Original Moisturizer ใช้ตัวเนี้ยผิวชุ่มชื้นหน้าไม่มันระหว่างวันด้วยนะ เธอเอาไปสิแล้วให้มามีเราอ่ะ ซื้อไว้ให้ตั้งหลายกระปุก
อุ๊ย ขอบคุณนะ
สวัสดีครับสาวๆ
พี่มิทีน ตอนเย็นไปเรียนว่ายน้ำเหมือนเดิมไหมคะ
ไปครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ
แม่
อะไร
หนูอยากเรียนว่ายน้ำ
จะบ้าหรือไง เรียนว่ายน้ำแพงจะตาย เงินจะกินข้าวทุกวันนี้ก็ไม่พออยู่แล้ว
แม่ไม่เข้าใจหนูเพื่อนเขาเรียนกันหมด
เรียนก็ให้เขาเรียนไปสิ มีแต่ลูกคนรวยนั่นแหละที่เรียนว่ายน้ำ
ถ้าอย่างนั้นหนูจะไม่เรียนหนังสือหนูจะลาออก
ไอ้โจ๊กเกอร์ แกอยากได้ลูกไปเลี้ยงนักไม่ใช่เหรอ มาเอามันไปเลย ฉันเลี้ยงมันไม่ไหวแล้ว
พี่คะต่างหูหนูขอสลับคู่ได้ไหมคะ หนูอยากได้อันนี้กับอันนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้สลับไม่ได้ค่ะ มันเป็นเซตมาแล้ว
งั้นเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้ยี่สิบบาทค่ะ
เอออย่าเพิ่งคิดนะคะ เดี๋ยวหนูขอเลือกของอีกก่อน
แบบนี้แหละลงตัวสุดสวยมาก
เอ้าทำไมคนนั้นเปลี่ยนได้ พี่คะไหนบอกว่าต่างหูสลับคู่ไม่ได้ แล้วพนักงานถึงสลับได้ล่ะ
พนักงานคนไหนคะ ชมพู่เหรอ
หนูเปล่านะคะพี่นิว หนูไม่ได้สลับ
ก็เมื่อกี้เห็นอยู่ไงว่าสลับคู่
ไม่ได้สลับ ก็แค่จะเอามาเช็คดูเฉย
ทำไมต้องโกหก ฉันเห็นเต็มสองตาเลยว่าเธอสลับคู่
ๆ ไม่ได้โกหก
บอกลูกค้าไม่ให้สลับ สุดท้ายพนักงานก็สลับเอง
เออเออเอาเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ ลูกค้าอยากสลับอันไหนสลับเลยค่ะ นี่ค่ะ
อยากได้ดาวกับไข่มุกค่ะ
ค่ะค่ะสลับเลยค่ะ
แม่เอาตะกร้ามาหนึ่งใบ
แม่หนูอยากได้กิฟต์อ่ะน่ารักมากเลยแค่ยี่สิบบาทเอง
ที่บ้านแม่ซื้อให้อ่ะมีแต่อันแพงๆ ไปใช้ให้มันเก่าก่อนแล้วค่อยมาซื้อใหม่
ค่ะ
แป้งโชว์อยู่นี่ราคาหกร้อยห้าสิบบาทเองเหรอ เอาตลับหนึ่งอ่ะแม่ใส่ตะกร้า
แม่หนูอยากได้แก้วหนูจะเอาไว้ใส่น้ำ
เดี๋ยวแม่เห็นอยู่ร้านนั้นอ่ะ คุณภาพดีกว่านี้เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้เก็บไปก่อน
ก็ได้ค่ะ
ชมพู่แม่อยากได้สีย้อมผมไปปิดหงอก
อ่ะแล้วอันที่เคยซื้อให้อ่ะ ตั้งแผงทำไมไม่ใช้
นั่นมันปีที่แล้วนะชมพู่แม่ใช้ไปแล้วหงอกมันขึ้นมาใหม่อีกแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่เอานี้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวไปซื้ออันแพงๆให้
เอาวาสลีนไหมไปแบ่งกันใช้กับยาย
เอาค่ะยาย
หยุดหยุดหยุดวางเลยวางเลยของแบรนด์แพงๆที่ซื้อให้ทำไมไม่รู้จักใช้กัน อืมพอละ มีใครจะเอาอะไรอีกไหมไม่งั้นจะได้คิดตังค์
นี่ค่ะ ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ
เฮ้ยมาแค่นี้ก็หมดเป็นพันไม่น่าพามาด้วยเลย
น้องคะสไลด์อยู่ตรงไหนคะ
อ๋อ อยู่ข้างหลังค่ะลูกค้า อ๋อ ไม่ใช่ค่ะลูกค้าไม่มีสไลด์ขายค่ะ
อ๋อ นึกว่าจะมีทุกอย่าง
พี่คะ มียาแก้ปวดท้องไหมคะ
ปวดท้องก็ไปหาหมอสิคะลูกค้า นี่มันร้านเครื่องสำอางนะคะ ไม่ใช่คลินิก
อ๋อ นี่ร้านเครื่องสำอางเหรอคะ ขอโทษค่ะ
เฮ้ย มีใครจะมาซื้อเครื่องสำอางบ้างไหมเนี่ย มาถามแต่อย่างอื่น
เออ น้องคะ
อ๋อ ลูกค้าสวัสดีค่ะ อยากได้ครีมหรืออยากได้เครื่องสำอางดีคะ
พี่อยากได้ฟันปลอมค่ะ มีขายไหมคะ
ที่นี่ไม่มีฟันปลอมขายค่ะลูกค้า
ขอโทษนะคะ
โอ้ย เห็นร้านเครื่องสำอางเป็นร้านขายทุกอย่างหรือไงคะคุณลูกค้าค่ะ ดีนะไม่มาถามซื้อตู้เย็นเครื่องซักผ้า เตารีด
สวัสดีค่ะเจ๊ แนะนำสินค้าตัวนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ
ค่ะ อยากได้สินค้าตัวไหนคะ
อาเจ๊สวัสดีค่ะ หนูเป็นเซลล์ใหม่นะคะ วันนี้จะมาเสนอสินค้าค่ะ โทษนะคะ พี่มาซื้อของที่นี่เป็นประจำเหรอคะ
ใช่ค่ะ เจ๊ที่นี่ทั้งสวยและใจดีช่วยแนะนำสินค้าให้พี่ดีมาก
เจ๊ก็น่าจะใจดีจริง ๆนะคะ ดูแม่บ้านเขาสินั่งเล่นโทรศัพท์เฉยเลยเจ๊ก็ไม่ว่าอะไรเลย
คิดเงินเลยค่ะเจ๊
ขอตัวกลับก่อนนะคะเจ๊เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะคะ
น้ำพริก หน้าบ้านเลอะเอาไม้ถูมาถูนะ เดี๋ยวเจ๊จะออกไปข้างนอก
ได้ค่ะเจ๊
ฮะ
คนนั้น
คนนั้นคือเจ๊เหรอ
ช่วยด้วยผีหลอก อย่าหลอกหนูเลย หนูกลัวแล้ว
เสร็จฉันแน่ หนูกลัว ไปไหนไม่รอดหรอก
ฮะ
เฮ้ย นี่มัน ผีแวมไพร์
แกเป็นผีฝรั่งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แถวนี้มันเป็นที่ของข้า ข้าอยู่มาหลายร้อยปีแล้ว ถ้าแกอยากหลอกก็ไปหลอกที่อื่นไป โอ้ยวันนี้ไม่ได้หลอกคนเลย เพราะไอ้ผีแวมไพร์นี่แหละ ไล่ก็ยังไม่ไปอีก บอกแล้วไง แถวนี้ข้าเป็นเจ้าถิ่น ไป
ยายปอบ มันเป็นผีฝรั่ง มันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เออ จริงด้วย
ข้าว่าให้มันอยู่กับเราก็ดีนะ เวลาหลอกคนจะได้น่ากลัวขึ้นอีก
ก็ดีนะ ผีปอบ ผีตานี ผีแวมไพร์
ผีหลอกแม่ผีหลอก ออกไปนะ ออกไปนะ ผีแวมไพร์เป็นผีฝรั่งฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอกแม่
เดี๋ยวนะ เอาไปว่าออก go ไปว่าไป เอา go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  กุ๊บกิ๊บแม่ไปเจอแอปนี้มา แอป ไฟว์ วัน Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็ก เรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หนูจะเก่งภาษาอังกฤษเร็วมากๆเลย
ครูจะดุกว่าผีไหมแม่
ไม่เลยลูกครูที่นี่ใจดีมาก เขาอบรมเทคนิคการสอนและจิตวิทยาเด็กมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมง แถมมีครูให้เลือกมากกว่า สองหมื่น คน ที่สำคัญหลักสูตรออกแบบให้เหมาะกับช่วงวัย เรียนสนุกมีเกมมีสติกเกอร์ ตกแต่งภาพเรียนสนุกไม่มีเบื่อแน่นอน
แม่จะให้หนูเรียนเหรอ
ใช่ หนูจะได้เก่งภาษาอังกฤษ เวลาผีแวมไพร์มาหลอกเราเราจะได้คุยกับมันรู้เรื่อง
จริงด้วยแม่
ไฟว์ วัน Talk ดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรี หนูลองทดลองเรียนดูก่อนนะว่าชอบไหม
โอเคค่ะแม่ Of course, city tour can be really fun.
Yes, okay, very good, very good.
In Australia.
Very good. In Australia.
New York.
Yes, where?
U S.
Where is New York? In U S.
Get out.
Get out แปลว่าอะไรลูก
แปลว่าออกไปไงแม่
เอ้าไม่ใช่ out go หรอกเหรอ กุ๊บกิ๊บผีมาอีกแล้วลูก
เสร็จฉันแน่
Get out! Get out of my house right now. My mom and I are good people. We've never hurt you. Please don't hunt us.
I want to be friends with you. You can speak English just like me.
Sure, I learned from the five one Talk app.
Wow! Can you be friends with us, the ghost?
Sure. If I be friends with you, don't haunt us.
Absolutely, darling.
พูดอะไรกันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
สงสัยเราต้องโหลดแอป ไฟวันทอล์กมาเรียนกันแล้วล่ะ
มะเหมียวอยู่ไหมครับ
อ๋ออยู่เดี๋ยวตามให้มะเหมียวมีคนมาหา
เอากุญแจรถให้พี่หน่อยพี่จะไปธุระ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอากุญแจให้
มะเหมียวผู้ชายคนเมื่อกี้นะแฟนเธอเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยหน้าตาน่ากลัวมากเลยเห็นตอนแรกเลยนึกว่าโจร ดีนะเมื่อกี้ไม่มีลูกค้าถ้าลูกค้าเห็นนี่ตกใจวิ่งหนีหมดเลย
ไปกลับ
ปะหิวข้าวแล้ว
คราวหลังไม่ต้องมาหาเราที่ร้านแล้วนะมีธุระอะไรก็โทรมาเราอยากอายเพื่อน
ไอทำไม
เพื่อนเราบอกว่าหน้าเธอเหมือนโจรเขากลัวหมดทั้งร้านแล้วเนี่ยคราวหลังไม่ต้องมา
ฮัลโหลมะเหมียวเอากุญแจรถให้หน่อย
เธออยู่ไหน
อยู่ใต้ต้นถนนเนี่ย
เดินมาเอาเดินมาเอาเรายุ่งอยู่
เราไม่กล้าไปหรอกเดี๋ยวเพื่อนเธอกลัว
มะเหมียวแฟนเธอหรือเปล่าหลบอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ค่ะเออเออแค่นี้แหละเธอเดี๋ยวเราเอาไปให้
หน้าตาก็น่ากลัวยังไปยืนแล้วรับล่อๆเหมือนโจรอีกโอ๊ยตกใจหมด
เอานี่มายืนอะไรลับๆล่อๆอยู่นี่
ก็เธออายคนเธอไม่อยากให้ไปที่ร้าน
แบบนี้แหละยิ่งอายคนคราวหลังไม่ต้องมาอีกเลยนะ
คิดตังค์หน่อยค่ะ
ห้าร้อยจ้ะลูกค้า
ขอจ่ายเป็นแบงค์ยี่สิบได้ไหมคะ
ได้สิคะลูกค้าดีเลยพี่หมวยจะได้ไม่ต้องไปแลกธนาคาร
ขอโทษนะคะหนูขอจ่ายก่อนได้ไหมคะพี่พอดีหนูรีบอะค่ะ
อืม
รอไม่เป็นไรค่ะแม่ได้ได้มาจ่ายได้ค่ะลูกค้า
นี่ค่ะเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมคะ ไม่ต้องนับค่ะหนูนับมาแล้วหนึ่งร้อยบาทไม่ต้องทอนนะคะ
เฮ้ยมันจะครบอยู่เหรอพี่
ครบอยู่แล้วแม่เราต้องเชื่อมั่นในตัวลูกค้าเนาะ
งั้นนับเลย
เก้าสิบสี่เก้าสิบหก ไหนบอกร้อยหนึ่งไม่ต้องทอนไงวะขาดไปไหนตั้งสี่บาท